ลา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 เช้าเช้าแบบนี้อากาศดีจังเลย ได้ออกมาวิ่งออกกำลังกายนี่มันสดชื่นจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไปตามบันนี่กับชายเกิลมาวิ่งด้วยกันดีกว่า ลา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 ว้ายนี่มันตัวอะไรเนี่ยว้ายว้าย ตัวอะไรกันเนี่ยทำไมมาไล่ฉันเฉยเลย ว้ายช่วยด้วยว้าย ยิงใหญ่เลยเนี่ย ว้ายต้องรีบหนีแล้วมันจะจับตัวฉันว้าย
อ้าสดชื่น
บันนี่นี่เธอสั่งเค้กอะไรทำไมเอามาสูงสูงอะเนี่ยดูดิ
โอ้ยพอดีนี่เลยวันก่อนนะฉันไปงานแต่งงานเพื่อนมาแล้วคราวนี้เขาก็จะตัดเค้กฉันก็เลยถามไปว่าเฮ้ยเค้กเนี่ยถ้าไม่ตัดเนี่ยฉันขอได้ไหมอ่ะเพื่อนเลยบอกว่าเอ้ยได้สิเพื่อนรักมันนี่เอ้ยฉันเป็นเพื่อนรักเขาไงเขาก็เลยให้เค้กฉันมาเค้กก้อนนี้ก็เลยมาวางอยู่ตรงนี้ไง
หูยนี่เธอไปทำลายงานแต่งเขาปะเนี่ยบันนี่
ไม่ไม่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเขาให้ฉันมา
โอ้โหยเธอนี่มันจริงๆเลยนะบันนี
แล้วเธอไม่กินหรอ
่ <laughs> กินสิเธอเอามาแล้วว่าเอาไปคืนก็ไม่ได้เดี๋ยวเสีย
ฮ่าฮ่า ว่าแต่ชายเกิลเช้าเช้าเนี่ยกินน้ำส้มกับเค้กนี่อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฉันนี่ชอบชอบเลยอะ
อื ม
อืมสดชื่นจังเลยอะ
สดชื่น orange juice อืม
อืม
โอ้ยเค้กนี่ก็อร่อยเนาะยำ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 
ใช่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 
โอ้โห สดชื่นนะเช้าเช้าเนี่ยเฮ้ยบันนี่ว่าไงลุงเอเมื่อเช้าเนี่ยฉันได้ยินเสียงมีคนโวกเวกโวยวายเรียกบันนี่กับชายเกิลด้วยนะ
จริงเหรอบันนี่เธอได้ยินเปล่าอ่ะฉันไม่เห็นได้ยินเลยอ่ะ
ใครเรียกกับชายเกิล ไม่ได้ยินนะสงสัยหลับอยู่เมื่อเช้านี้ตอนไหนลุงอ๋อเมื่อเช้าก็ประมาณหกโมงอ่ะหกโมงที่มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้าๆอ่ะก็มี
โห
เสียงโวกเวกโวยวายเห็นเขาบอกว่าเสียงดังมากเลยนะเอ๊ว่าแต่ใครรู้จักเราบ้างนะในหมู่บ้านนี้นอกจากลุงกับเฮ้ย
หูย อืมเจ้าหมีโมโนกุมะไง
เฮ้ย ใช่ ว่าแต่เจ้าหมีเขายังนอนอยู่แน่เลย
ใช่แล้วใครจะเรียกเราอ่ะเพราะตอนนั้นฉันว่าฉันก็ยังไม่ตื่นนะ
เออ นั่นนะสิลุงใครเรียกเราอ่ะไอ้แล้วลุงจะรู้ได้ไงเอ้ยลุงไม่รู้แล้วบันนี่จะรู้ไหมเนี่ย
ลุงหูฝาดปะเนี่ย
เอองั้นเดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าหมีดูว่าเจ้าหมีอยู่บ้านหรือเปล่าหรือเจ้าหมีเรียกบันนี่กับชายเกิลหรือเปล่านะโอเคนะลุงไม่ต้องเป็นห่วงโอเคเชิญตามสบายเลยนะกินให้สบายเลยไอ้ลุงไม่บอกบันนี่ก็กินสบายอยู่แล้ว <laughs> ไปชายเกิลรีบกินรีบไปดูเจ้าหมีดีกว่า
โอเค
อ่าอิ่ม
อร่อย
ยำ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 ไปเถอะ
วันนี้เธอกินแก้วไปด้วยนะเนี่ยโอ
ว้าวไปดีก้ว่า
ย
เอกระป๋องนี้ก็ไม่ใช่ กระป๋องนี้ก็ไม่ใช่กระป๋องนี้เหรอไม่น่าใช่เนาะเจ้า
บันนี่เธอจะหาอะไรเนี่ย
กระป๋องนี้ กระป๋องนี้ไม่ใช่ป่ะไม่ใช่เจ๊ก็ช่วยดูหน่อยกระป๋องไหนดีเอ
เอาอะไรอะเอาออกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอหรือว่าขวดนี้ หรือว่าขวดนี้ เอ๊ะไม่ใช่เลยไม่เจออ่ะ เอ๊ะอะไรเนาะฉันจะกินอะไรแล้วเนี่ย ขวดนี้ปะเนี่ย เอ๊ะขวดนี้ เอ๊ะ
บัน
ขวดนี้ปะเนี่ย
นี่นี่มันใช่หรือยังอะกระจายเต็มไปหมดแล้วว่า
ขวดนี้เปล่า เอ๊ะไม่ใช่เลยอ่ะ ชายเกิลช่วยดูหน่อยดิไม่รู้ขวดไหนอ่ะ
โอ้ย อันนี้หรือเปล่าเป๊ปซี่เนี่ย
ไม่ใช่ฉันไม่ได้อยากกินอันนั้นหรือว่าอันนี้เนาะเอ้ยใช่ใช่อันนี้แหละ นี่โคคาโคล่าว้าว
โหยกว่าจะได้แล้วพวกนี้ล่ะบันนี่เธอไม่เก็บก่อนเหรอ
ฝากเขาไว้ก่อน
โหย
เดี๋ยวค่อยมาเอา นี่พี่สาว จ่ายเงินแค่นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ
อืม พี่สาวเสียงดัดจริตจังเลย
ว่าแต่พี่สาวคอยังไม่หายอีกเหรอดูคอเคล็ดเนี่ย
อ๋อช่วงนี้คอมันเคล็ด คอมันชาดหน้า
โอ้ยพี่สาวเช็คบิลให้ก่อนดิ
โหย
คอเชิดอ่ะ
<laughs>
คอเชิดก็เช็คบิลนะ เขียนป่ะ
อ่าบันนี่มีมือถือไหม
โอ้ยบันนี่มีมือถือ มือถือเนี่ย ถือของได้นะเห็นไหมเนี่ย เอ๊ะ
ว้ายไม่ใช่อย่างนั้น
เอามือถือแบบไหนอะเอ๊ะเล่นเองตบมุกเองสนุกเลย <laughs> มือถือแบบไหนอะพี่สาว
มือถือที่มันไว้โทรอ่ะ
อ๋อ มือถือที่ไว้โทรใช่ก็มือของเธอถือของแล้วโทรได้ปะ
ของฉันโทรไม่ได้อ่ะ
แม้เธอก็รับมุกเฉยเลย เขาหมายถึงโทรศัพท์ชายเกิลเธอนี่โง่โง่ว้ายนี่ก็หมายถึง
โหย โอ้โห
iPhone ที่อยู่ในมือเนี่ย สามารถจ่ายตังค์ในเซเว่นได้ด้วยอะเชะโอเค
อ๋อสแกนจ่ายใช่ไหมเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะบันนี่
เรียบร้อยแล้วพี่สาวคอหายเชิดไวๆนะครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะคะบันนี่
ปะไปกันเถอะบันนี่
แล้วแวะมาใหม่นะคะ
พี่สาวเสียงน่ารักจังเลยชายก็กินเลยได้ปะ
เอาสิเธอซื้อมานี่
อึกอึก อืมอร่อยจังเลยอ่ะเอ๊ไปหาเจ้าหมีกันดีกว่าไป
อืมไปไปที่บ้านเจ้าหมีเลย
เย้ เอ๊ะรถฉันจอดไว้นี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
บันนี่เราไม่ได้เอารถมาไม่ใช่หรอ
เฮ้ยชายเกิลเธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะก็จากร้านลุงอ่ะฉันเดินมา
เฮ้ยบ้าฉันไม่ได้เดินมา
เอ้าแล้วเธอมายังไงรถเธอรถเธอหายไปไหน
นี่ไงรถฉันพันร
โอ
ไป้ก่อนนะจ๊ะชายเกิลแล้วเจอกันอ้าวชายเกิลทำไมเธอวิ่งไวจังเนี่ย
ย เออ <laughs> ฉันว่ารถเข็นเธอปล่อยไว้เนี่ยเถอะวิ่งยังไวกว่าอีกบันนี่
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอาไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้ตรงนี้แล้วกันว้าย
ว้ายบันนี่เธอเป็นอะไร
รถเข็นทับถ่าย
<laughs>
ลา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 เอ๊หมู่บ้านไม่ค่อยมีคนเลย
โอ้ยบันนี่เธอดูรถด้วยสิ
โอ้ยเขาบอกว่า don't walk walk เอ
อย่าเดิน
เอ้ยเดินไม่ได้หรอ
เฮ้ย แต่ตอนนี้เธออยู่กลางถนนนะบันนี่
เดินได้ไหมเนี่ย
อุ้ยข้ามไปก่อนเถอะมันอยู่กลางถนนขนาดนี้ระวังรถมาเนี่ยฉันเดินได้แล้วมันบอกว่า
วาย
walk ได้เห็นเปล่า
บอกไงอ่ะเดินได้เย้ วู
เอ้า <laughs> Don't walk อีกแล้วอย่าข้ามไปแล้วกันนะบันนี่
้ โอเคชายเกิลว่าแต่นี่บ้านเจ้าหมีปะเนี่ย
ข้างๆบ้านเราใช่บ้านนี้ไหมอ่ะ
เฮ้ยใช่แหละเอ้ยว่าแต่แล้วพี่ต่อตอร์ปิโดอยู่ไหนเนี่ย
เขาไม่ได้อยู่กับเจ้าหมีหรอ
<laughs> นั่นน่ะดิ
<laughs>
ไม่รู้ เฮ้ยเจ้าหมีอยู่บ้านปะเนี่ย
กดกิ่งสิบันนี่
กดกริ่งนี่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 
เอ้ยเดี๋ยวกิ่งพังพอดี
เฮ้ย เฮ้ยบ้านไม่ได้ล็อก
ไฟยังปิดอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่มีคนอยู่บ้านชายเกิล
เจ้าหมีไม่อยู่อ่ะ
น่าน่าดีแสดงว่าเมื่อเช้าที่คุณลุงบอกว่ามีคนเรียกบันนี่กับชายเกิลก็แสดงว่า
เป็นเจ้าหมีจริงๆเหรอ
เฮ้ย ใช่แน่เลยชายเกิล
เฮ้ยเราว่าแต่เจ้าหมีจะตะโกนร้องเรียกเราทำไมอ่ะ
นั่นนะดิเฮ้ยแล้วเจ้าหมีอยู่ไหนเนี่ย
งั้นเราไปที่บ้านกันก่อนไหมบันนี่เผื่อเจ้าหมีมันอยู่แถวบ้านเราอ่ะที่ที่หน้าบ้านอ่ะ
ได้เลยไปบ้านกันเฮ้ยเอ้ยชายเกิลนั่นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ ยมันเดินตามแล้วชายเกิลว้าย
โอ ยมีลำแสงอะไรด้วยก็ไม่รู้บันนี่
ว้ายโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยชายเกิลมันตามฉันมา
เว้ยบันนี่รีบวิ่งมารีบวิ่งมาเร็ว
ว้าย ฉันวิ่งอยู่ชายเกิล
โอ้ยทำไมเธอวิ่งช้าจังค่ะเธอสั้นมากเลยบันนี่
กระโดด
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย
กระโดด เฮ้ยมันหยุดแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
ว้ายโอ้ยไม่ไม่ใช่แล้วมันเป็นแผนของมัน
เฮ้ยเฮ้ย มันหลอกเราบันนี่
โอ้ ยโอ้
เฮ้ยบันนี่
ย
ไม่นะบันนี่เธอเป็นยังไงบ้างเฮ้ยว้าย
เฮ้ยฟื้นมาแล้วตัวโดนขังอยู่เฉยเลยโอ้ย
เฮ้ยทำไมเราโดนจับมาที่นี่อ่ะหรือว่าบันนี่ใช่หรือว่าเราโดนเรียกค่าไถ่
อ้าวชายเกิลก็อยู่นี่ด้วยเหรอ โอ้ยใครจะมาเรียกค่าไถ่เธอชายเกิล
โห
หน้าตาดูก็ไม่มีเห็นมีมูลค่าอะไรเลยไม่เหมือนฉันเนี่ยกระต่ายน้อยน่ารักเอาไปขายที่ไหนก็ได้ว่าจะโดนจับมาขังโดนเรียกค่าไถ่
เราเลยแหละ
<laughs>
นี่พวกแกเสียงดังอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงคุ้นๆแต่ไม่เห็นมีคนเลย
เสียงคุ้นๆเอ๊ะ เสียงคุ้นๆนั่นแหละ
ไม่เห็นมีใครเลยอะ
จากไหน อ่ะนะ
เฮ้ย
เอ้ยเจ้าหมี
นี่พวกแกทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเจ้าหมีแล้วทำไมเจ้ายืนเฉยๆอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
พอดีมีตัวผู้หญิงมันจับฉันมาแล้วมันสตาร์ทฉันไว้ฉันละขยับไม่ได้
เฮ้ยดีนะพวกเรายังขยับได้นะชายเกิล่
เฮ้ย ใช งั้นเป็นคนเดียวเจ็บที่มันจับเรามาแน่เลยอะบันนี่
ไม่ต้องห่วงเจ้าหมี ใช่ไม่ต้องห่วงเจ้าหมีเดี๋ยวฉันพาหนีเอง
ขอบคุณมากบันนี่รบกวนด้วย
ว่าแต่เราจะหนียังไงอะประตูมันปิดขนาดเนี้ยดูรั้วดิ
โอ้ยทำไงดีอะชายเกิลถ้าฉันดันมากๆรั้วมันจะพังมะเนี่ย ว้าย
เราต้องช่วยกันดันบันนี่นี่แน่เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยรั้วหลุดจริงด้วยเจ้าหมี
เฮ้ย ออกมาได้แล้ว
หนีกันเร็ว
ขอบคุณมากบันนี่พาหนีได้เลย
เย่เย่เย่ประตูอ้ยู่ทางนี
เย ชายเกิลเปิดประตูเร็วเปิดประตูเปิดประตู
้ เอ้ยบันนี
ยัง่ไงเอ้ยนั่นมัน
มันอยู่ข้างนอกนี
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
่ อุ้ย บันนี่มันเข้าไปแล้ว
เอ้ยชายเกิลมันฆ่าเจ้าหมีแล้วว้ายมันมาทางนี้ชายเกิลหนีเร็ว
ว้าย
โอ้ยมันเปิดประตูได้ด้วย
โอ้ยมันเปิดประตู
ว้าจะโดนใจเก่าฉันจะโดนล่าแล้ว
เฮ้ยมันตามเธอไปแล้วไม่นะเฮ้ยเดี๋ยวชายก็กลับไปอยู่ในกรงเหมือนเดิมก็ได้เฮ้ย
ว้ายว้า โอ้สงสัยมันอยากให้เธออยู่ในกรงไม่ออกมาจริงๆด้วยชายเกิล
เออฉันก็ว่างั้นแหละแล้วบันนี่เป็นเอ้
เอ้ยมันเข้ามาหาชายเกิล
ยเข้ามาแล้วอะโอ้ยโอ้ย
ชายเกิลหนีแล้ว
โอ้ยอย่าเข้ามาหาชายเกิลนะชายเกิลจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอย่าจัดการชายเกิลเลย เอาอะไรเอาไปให้หมดเลย เอาไรเปล่าเอ้ย ไม่ช่วยอะไรเลยบันนี่
เฮ้ยชายเกิลดีนะที่พอเราตายแล้วเราฟื้น
ใช่ แต่เจ้าหมีอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ฟื้นแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยหามเจ้าหมีไปโรงพยาบาลดูดิดิ้นใหญ่เลย
เฮ้ย ใช่ ชักกระตุก ชักกระตุกใหญ่เลยอ่ะ
ดูดิชักกระตุกใหญ่เลย
เอ้ยพวกแกเมื่อไหร่จะมาช่วยฉันเนี่ย
โอ้ยเจ้าหมีเงียบๆไปก่อนมันยังอยู่ข้างในเลยว่าแต่มันคือตัวอะไรเนี่ยชายเกิล
นั่นดิ
ดูดิ
เป็นร่างผู้หญิง
เฮ้ยหรือว่ามันเป็น Trevor Henderson ตัวใหม่ OC อ่ะชื่ออะไร Kuasar เหรอ
เฮ้ย Kuasar Sama หรือเปล่า
เฮ้ยน่าจะใช่ชายเกิลเฮ้ยมันอยู่ในกรงอยู่ตอนนี้ เฮ้ยชายเกิลเรารีบไปปิดกรงเถอะ
ใช่ใช่ใช่รีบปิดเลย
วายดึงปิดไม่ได้ชายเกิลทำไงดี
เฮ้ย ทำไงอะว้ายมันจะออกมาแล้วบันนี่
ชายเกิลดึงปิดไม่ได้ทำไงดี วายมันจะออกมาแล้วมันออกมาแล้วชายเกิล
ว้ายมันออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน
ทำไงดี ถ้างั้นเราต้องฆ่ามัน
เตรียมอาวุธเตรียมว้ายไม่ทันแล้ว
วายไม่ทันได้ฆ่าเลย ฝากชายเกิลด้วย
เอ อหุยทำไมมันเก่งจังอะบันนี่
นั่นนะดิหูมันเป็นเด็กหญิงสาวที่ชอบลักพาตัวเหรอ
หุย แน่เลยอะ
เฮ้ยชายเกิลสู้มันบันนี่กำลังจะมาช่วยแล้ว
เฮ้ยอุ้ยบันนี่เธอเข้ามาไม่ได้เหรอ
นี่แน่
อุ้ย
เจ้าหมีออกมาช่วยด้วยสิ
เฮ้ยปืนเผากันยังทำอะไรมันไม่ค่อยได้เลยอะ
เจ้าหมีเจ้าหมีออกมาช่วยด้วยเร็ว
เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยเฮ
ชายเกิลเดี๋ยวฉันช่วยยิงวาย
้ยว้ายบันนี่เธอยิงฉันน่ะ
ฉันไม่ได้ยิง
เอ้าหรือมันปล่อยลำแสงมาจัดการฉันบันนี่
มันปล่อยลำแสงจัดการชายเกิลอ่ะเจ้าหมีมาช่วยหน่อยเร็ว
บันนี่สู้เขา
วาย
เฮ้ ย
ยายเจ้าหมีออกมาช่วยหน่อยเร็ว
ฉันขอฝากเธอไว้ด้วย
วายโอ้มันวิ่งมาหาฉันแล้วเจ้าหมีมาช่วยหน่อยเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าหมีออกมาแล้ว
ว้ายเดี๋ยวฉันช่วยเองอ่ะ
เออ
โดนฆ่าอีกรอบเฉยเลย
โอ้ยเธอนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเจ้าหมีเว้ยตายเลย
โอ้ยบันนี่สู้เขาสู้เขา
โอ้โหชายเกิล damage มันรุนแรงมากเลยอ่ะ ฉันทำอะไรมันไม่ได้อ่ะ
ฉันฝากเธอด้วยเย่
นี่แน วู้
โอ
มามามาสองคนเดี๋ยวฉันหาไปโรงพยาบาลเองนี่เจ้าหมีหนึ่งเฮ้ย
้
ขอบคุณมากบันนี่
ชายเก้าด้วยชายเก้าด้วย
ชายเกิลด้วยไอไปไปไปโรงพยาบาลไปด้วยกันเลยไปโอ้ยชายเกิลเธอหายไวจังเลยว่าแต่ทำไมเจ้าหมียังไม่หายเนี่ย
ฉันร่างกายแข็งแรงหมอบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรมาก
โอ้เจ้าหมีทำไมนอนท่านั้นเนี่ย
โอ้ยพอดีบ้าคือตกหมอนคอเคล็ด
ตัวเมื่อกี้ก็คือ trevor henderson oc ตัวใหม่ใช่ไหม
ฉันว่าใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบันนี่
มันชื่ออะไรนะชายเกิลพี่แล้วมันมาจับเราเออน่าจะใช่แหละแล้วมันจับเราทำไมเนี่ยชายเกิล
ซาซามาหรือเปล่าบันนี่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันอยากเรียกค่าไถ่จริงๆอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้โอ้ยว่าแต่รอบนี้เนี่ยดีนะที่ฉันจัดการมันและช่วยเธอสองคนมาได้ต่อไปเนี่ยเจ้าหมีเธออย่าออกกำลังกายตอนเช้าคนเดียวแล้วนะถ้าจะออกพาคนอื่นไปด้วย
โอเคฉันจะไม่ไปไหนคนเดียวแล้ว
ดีมากชายเกิลเธอด้วยที่หลังเธอต้องเลี้ยงขนมฉันเยอะๆนะฉันอุตส่าห์แบกเธอมาโรงพยาบาลนะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับลาไปก่อนบ๊ายบายเจ้าหมีตื่นมาได้แล้วตื่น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 
บายบาย โอ้ยฉันว่าอย่างเงี้ยไม่น่าฟื้นแล้วแต่บันนี่